สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน กานต์ วิภากรอวยพรวันเกิดเสือย้อนเล่าโมเมนต์ตอนคลอดมีประเด็นดราม่ากันมาสักพักแล้วครับสำหรับเสือสถานการณ์กับกานต์ วิภากรที่ตอนนี้แยกกันอยู่ซึ่งล่าสุดทางด้านกานต์ก็ได้โพสต์ข้อความผ่านอินสตาแกรมอวยพรวันเกิดให้กับลูกเสือโดยบอกว่าถึงน้องเสือลูกแม่เมื่อวานเมื่อ 25 ปีที่แล้วแม่เข้าโรงพยาบาลเพื่อเตรียมคลอดเสือและวันนี้ 3 เมษายนเมื่อ 25 ปีที่แล้วพยาบาลก็มาเข็นเตียงเข้าห้องคลอดตอนเช้า 9 โมงกว่าแม่ก็ได้เห็นหน้าเด็กน้อยน่ารักที่สุดเลยแล้วแม่ก็หลับไปคนที่ตื่นเต้นที่สุดคือคุณยาย คุณยายโทรศัพท์ทั้งวันทั้งคืนทุกวันอยู่ห้องเด็กแรกคลอดและพยาบาลก็ให้แม่กับพ่อเข้าไปฝึกอุ้มอาบน้ำให้นมแต่เขาไม่ให้คุณยายเข้าสงสารคุณยายมากคุณยายได้แต่มองผ่านกระจกทั้งวันทุกวันและพอถึงวันต้องกลับบ้านคุณยายเลยให้พ่อแม่พากลับบ้านคุณยายซะเลยฮ่าฮ่าฮ่าพ่อกับแม่ต้องไปนอนบ้านคุณยายรูปนี้ก็ถ่ายที่บ้านคุณยายเสือเก่งและเป็นที่รักของทุกคนและของคุณตาคุณยายทั้งหลายเพราะคุณตาคุณยายชอบพาเสือไปเที่ยวกับเพื่อนๆเสือก็จะเป็นไกด์นำเที่ยวเรียกทุกคนว่าคุณตาคุณยายทั้งหลายป่านนี้คุณตาคุณยายทั้งหลายคงรอพี่เสือกลับมาหาทุกคนและคนที่รอเสือทุกวินาทีอีกคนคือคนไม่ดีคนนี้ขออนุญาตรอได้ไหมครับแม่ที่ไม่ได้เรื่องเลยขอโทษนะครับครบ 25 ปีแล้วขอให้ลูกดูแลตัวเองให้ดีที่สุดแม่ไม่ได้อยู่ใกล้ลูกต้องดูแลตัวเองให้ดีนะครับแม่เตรียมของขวัญไว้ให้เยอะมากเลยนะครับแม่จะส่งไปก็ไม่รู้จะส่งไปที่ไหนถ้าว่างแวะมาเอาของขวัญด้วยนะครับเพื่อวันนี้มีปาฏิหาริย์สาธุแม่ร้องไห้ทุกวันเลยอาละวาดพ่อตลอดขอโทษนะเสกการแค่นิสัยแย่คิดถึงพี่เสือการจะพยายามทนนะเสือพ่อเป็นพ่อที่ดีของเสือนะพาเขาไปเที่ยวตามประสาพ่อลูกบ้างก็ดีนะครับรักและคิดถึงห่วงใยมากที่สุด Happy Birthday to Tiger 3 เมษายน 2022 รบกวนเพื่อนๆอวยพรวันเกิดให้น้องเสือด้วยนะคะขอบคุณ Hashtag ฉันคือเสือที่ร้องไห้เจ็บช้ำจนปางตายไม่รู้เธอมีใครมาแทนที่กันต่อมาโพสต์ภาพในอดีตคู่กับเสือพร้อมแคปชั่นหากเธอคิดว่าฉันนั้นไร้ค่าพูดคำลาแล้วก็เดินจากไปอย่าจำว่าฉันเคยทำอะไรเคยรักเธอเท่าไหร่ลืมฉันไปได้เลยแต่อยากขอร้องเธอสักนิดนะอย่าทำร้ายกันมากไปหากส่วนลึกในหัวใจฉันเคยเป็นใครที่เธอเคยรักจากวันนี้ฉันคงต้องไปจะไปให้ไกลให้ไกลจากหน้าเธอเมื่อไม่รักกันแล้วและฉันคงไม่พร่ำเพ้อจะไม่อ้อนวอนให้เธอกลับมาท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ขอบคุณครับ